สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่เกม Minecraft Mod กันอีกแล้ว ซึ่งในครั้งนี้ ถ้าเราเอาของไปตั้งโชว์ในบ้านมันก็แบบว่า ยังไงยังไงอยู่ เพราะฉะนั้นเราจะมาสร้างที่ตั้งของกันแล้วกัน กินนะทานขนมปังแป๊บนึง ค่ะ ซึ่งเราต้องใช้ของจำนวนมากในการสร้าง เพราะฉะนั้น ตรงนี้แหละ แค่นี้ก็ได้แล้วแหละ ปึ๊บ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  ปะดาตาปะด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 า ปะดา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  ปะดาตึ๊ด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  โอเค ลงไปขอให้เจอเหมืองแล้วกันนะ ปึ๊บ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  มีช็อต ลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆจนถึงชั้นหิน โอ้แร่ใหม่ เหล็ก ได้เหล็กทุกคนนี่เราได้เหล็กแล้ว โอเคก็ง่ายขึ้นสำหรับการหาของ และง่ายขึ้นสำหรับการเอาชีวิตรอดแล้วกันนะ และหวังว่าระหว่างที่ขุดเหมืองจะไม่หวังว่ามิวแทนจะไม่ไปเกิดนอกบ้าน นั่นไง เสียงคุ้นๆเสียงคุ้นๆเหมือนมิวแทนเกิด ทำไมได้ยินเสียงซอมบี้แปลกๆแฮะ อืมน่าสงสัย ไปกันต่อ รอบหนึ่งอ่ะ ตึ๊บตึ๊บ เราใช้ดินแล้วกัน ง่ายดีนะทุกคน เอกกุชาย ไม่เปลืองทรัพยากรมาก และดินเป็นสิ่งของที่หาง่ายมากที่สุด เพราะฉะนั้นใช้เจ้านี่แหละ แล้วก็หินอีกสามก้อนก็ดีหน่อย ก็นำมาเข้าร่วม แล้วก็ห้ามต่อต้าน แล้วก็มืด ปักท็อต เยี่ยมเลย มันช่างดีสักจริง คนติดอีกหนึ่งบล็อก แล้วก็วางไว้นี่ ฮ่า ปูม เสร็จแล้วง่ายสุดแล้วนะคน ไม่เปลืองทรัพยากรด้วย ตื้อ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 ไปตัดไม้กันดีกว่า เออเราว่านะที่เจ้าหมาของเรามันหลุดออกมาได้เพราะ mutant ซอมบี้นั่นแหละ mutant ซอมบี้มันน่าจะปล่อยพลังจะทำให้โดนน้องหมาของเรา ตึ๊ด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  ตึ๊ดไม่มีอะไรเลย นึกว่าจะมีซะอีก ตัดไม้ตัดไม้เอาไป สร้างพิพิธภัณฑ์เราต่อ ปึ๊บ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  มันอะไรอ่ะ เขาน่าจะเปิดไปแล้วนะ ว่าไงว่าแล้วไง เอ้ย เอ้ย มันมีซ่อนไว้ด้วยเหรอ เหลี่ยมมาก พื้นที่นี้ ต้องไปหานี่แหละ เออดีใช้ได้ ถือว่าดี ถือว่าดี กลับบ้าน ข้างบนมันก็ต้องมีอ่ะ อันนี้ อันนี้ก็มี นั่นไง มีอยู่อ่ะ ต้องเก็บไว้ที่หลังแล้วกันเนาะเรากลับบ้าน ไปนอน บ้านเราอยู่ไหน อันนั้นไงอยู่นั่นน่ะ ตืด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 สร้างประตู แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง หวังว่าตื่นมาคราวหน้าจะไม่เจอสิ่งอื่นสิ่งอื่นใด มากกว่านี้นะ <laughs> ถ้าเจอแล้วก็ใจเลย ขออย่างเดียวคืออย่าเจอนะ มิวทงมิวแทน น่ากลัว <laughs> พูดถึงมิวแทนน่ะ อ่ะ กลับบ้านไปนอน กลับบ้านในครั้งนี้แล้วก็จะขนของเราออกไปด้วย เจ้านี้ด้วย ตืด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  ตืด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  ตัวที่สอง มันบังอ่ะ มันนั่นอ่ะ เหมือนตรงนี้จะเพิ่มพื้นที่เพิ่มขึ้นอ่ะ เออ พื้นที่เพิ่มขึ้น แล้วก็ ปิดไปหนึ่งแล้วก็ อีกหนึ่งจบแล้วก็สวยงาม นะทุบตัวหยอกสิ เออค่อยยังชั่วขึ้น พื้นที่ก็จะมีพื้นที่วางของด้วยคน ว่าจะตื่นมาจะไม่เจอพวกมิวแทนนะ หวังว่าจะไม่เจอแค่นั้นแหละ ไปเลยนะทุกคนนอนกัน ถ้าเราเจอเนี่ย ในเช้าวันแสนสดใสทุกคน หวังว่าจะไม่เจออะไรที่มันดู น่าเกลียดน่ากลัวเลยนะคะ อะไรก่อน คือ creeper ยังไม่ตามมา ขนมปัง เกือบ อืม เราจะได้เหล็ก ฟรี ไม่ต้องทำอะไรด้วย ก่อนเดี๋ยวนี้เออได้แล้ว ช่างดีซะเหลือเกิน ได้เหล็กมาแล้วทุกคน ในที่สุดเราก็จะคราฟของได้แล้วอย่างเช่นชุดเกราะ เราไปคราฟชุดเกราะอะไรได้บ้าง แต่หมวกกับรองเท้าเท่านั้นแหละ แค่ไปคราฟหมวกกับรองเท้า ปึ๊บ ปึ๊มปึ๊มปั๊มอ้า ของที่เราต้องการ อืมแล้วก็หมวกหมวกเหล็ก เอ้าหมวกเหล็กมันต้องใช้ ห้าอันนะหมวกเหล็กอะ ได้แต่รองเท้านะทุกคน แต่ที่จริง อืมมันก็ขายของดีอยู่ เอ่อ เอ่อ เก็บของ แล้วก็ไปกันต่อนะทุกคน อืม มันสวยงามจังเลย เดินไปกันต่อ เดินไปกันต่อ ไปที่ตรงนั้นนะ มันคือพื้นที่หลบภัยนะตรงนั้นน่ะ พื้นที่ที่เราหนีพวกสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวมา มันจะมาหลบอยู่ตรงนี้ แต่ครั้งนี้แล้วก็จะเป็นการขุดขอขุดแร่ขุดของ ทุกอย่างที่เราทำได้นะ หาย เราจะขึ้นไปอ่ะทางขึ้นของเรานั่นเอง แต่เราขาดของนิดหน่อย ไม้ไม้พออยู่ อ่าโต๊ะค้าเอามา มาครับสติ๊กแล้วเราก็จะมาคราฟบันได บูม บูม สติ๊กเยอะๆแล้วก็คราฟบันได จึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ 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 ได้แล้วเก้าอัน แล้วก็ขึ้นไป พลัง ไป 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 แล้วก็ไปกันต่อ ปึ๊บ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 ไปแค่นี้เหรอ อืม ไปตรงนี้ จึ๊บจึ๊บ ได้แล้วมา เออ ก็กำลังจะถึงเลยอะเกือบถึงนะ โอเค ไปไปไป ปึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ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  โอเค งั้นเราขอจบคลิปนี้ งั้นเราขอจบคลิปก่อนแล้วกันนะครับ เจอใหม่ในคลิปหน้า ถ้าใครมาดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับ บาย